ถ้าเราเดินจงกรมเอาจิตอยู่ที่ไหนครับ ก็อยู่กับการเดินครับ พี่อิงเคยขับรถไหม คิดภาพตอนตัวเองขับรถอะพี่อิง อ่า นะครับ พี่อิงขับรถถ้าไม่มีสติตอนขับรถเนี่ย พี่อิงตกข้างทางเลยนะ ถูกไหม เออเหมือนกัน เพราะพี่อิงตอนขับรถจะขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์เนี่ยก็ตามแต่ กระจกหน้ากระจกข้างกระจกหลังใช่ไหม ข้างหน้าทางข้างหน้ารถสวนไปสวนมาพี่อิงรู้ใช่ไหมมีสติระลึกรู้ในขณะขับรถต้องมีความตั้งมั่นให้รู้ดูทางตลอดใช่ไหมครับ เดินก็เหมือนกันครับ พี่อิงก็ก้าวเดินทีละก้าวก็อยู่กับการเดินนั่นแหละ ให้รู้สึกว่าตัวเองเดินอยู่ได้ยินเสียงอะไรเห็นภาพทางเดินก็ดูภาพทางเดินไป พูดง่ายๆว่าพี่อิงเนี่ยอยู่กับการเดินณตอนนั้นเดินก็รู้ว่าเดินตอนนั้น เดินไปจนสุดทางก็รู้ว่ากำลังจะเลี้ยวกลับมาให้รู้อยู่งั้น ห้ามไปคิดอดีตอนาคตพอใจไม่พอใจหลักการคือรู้เดินณขณะที่ตัวเองเดินนั้นไม่ได้คิดไปเรื่องอะไรนอกจากรู้แค่ว่าตัวเองเดินแค่นั้นเอง นะครับเนี่ยแหละการฝึกสติให้ให้เรารู้ธรรมชาติของการเดินให้รู้ธรรมชาติของการมีจิตตั้งมั่นครับพี่อิง ลองฝึกดูนะได้แนวทางแล้วก็ลองเดินดูแล้วจะ อานิสงส์ดีมากเลยนะพี่อิงนะ อ่าก็คืออะไรครับ อ่า สมาธิจะตั้งมั่นอยู่ได้นานใครเดินจงกรมบ่อยๆแล้วก็ อาพาธจะน้อย ใครที่ป่วยอิดออดป่วยไข้บ่อยๆเนี่ยเดินก็เป็นทางวิทยาศาสตร์ก็จะทำให้เดินเกินครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี้จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วยย่อยอาหารด้วยที่กินเข้าไป อ่าก็ถือว่าลดน้ำหนักไปด้วยเห็นไหมครับอ่าแล้วก็เดินสลับนั่งนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมาธิตั้งอยู่ได้นานอดทนต่อการเดินทางไกลถ้ามองในมุมอดทนต่อเกินเดินทางไกลอ่าเน้นสายพระธุดงค์ใช่ไหมถ้าเป็นฆราวาสเราก็จะอดทนต่อการทำกิจการงานของเราด้วยความตั้งมั่นด้วยเวลาการฝึกการเดิน อ่าจะไม่ค่อยเป็นคนเหนื่อยง่ายนะครับอ่าสุขภาพร่างกายดีขึ้นด้วยสมาธิก็ตั้งอยู่ได้นานช่วยย่อยอาหารที่กินเข้าไปด้วยเห็นไหมอ่าเนี่ย เหตุของการเดินนะครับก็ฝึกกันได้นะครับ